ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
นายกอบจ.สมุทรปราการ ลงพื้นที่ชุมชนซอยโรงน้ำแข็งตำบลบางพลีใหญ่ ตรวจสอบปัญหาน้ำท่วมขังมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วม นางสาวนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวชนทิดาสวเหมเลขานุการนายก นายสมรักควรสงวนรองนายกอบจ.สมุทรปราการ ดร.รัชชานนท์ทองอาราม เลขานุการนายกอบจ.สมุทรปราการ พร้อมด้วยนางสาววลัยพรบานแย้มเลขานุการสภาอบจ.สมุทรปราการ นางสาวเบญจวรรณจารุเพ็ญพูลผลสมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการเขตสองผู้สื่อข่าวท้องถิ่นร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบปัญหาน้ำท่วมขังภายในชุมชนซอยโรงน้ำแข็งหมู่ยี่สิบถนนเทพารักษ์ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีสมุทรปราการพร้อมมอบถุงยางชีพให้กับชาวบ้านกว่าร้อยหลังคาเรือนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยมีผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ยี่สิบตำบลบางพลีใหญ่และกลุ่มผู้นำชุมชนร่วมให้การต้อนรับนางสาวนันทิดาแก้วบัวสายนายกอบจ.สมุทรปราการกล่าวว่าจากการลงพื้นที่ชุมชนซอยโรงน้ำแข็งยังมีน้ำท่วมขังหลายจุดซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ติดลำคลองและปัจจุบันยังมีปริมาณน้ำจากน้ำฝนที่ตกลงมาทำให้ลำคลองเกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่งไหลท่วมชุมชนส่วนแนวทางแก้ไขได้มอบหมายให้นายสมรักสงวนสัตว์รองนายกอบจ.ประสานกรมชลประทานฝ่ายปกครองอำเภอบางพลีร่วมทำงานแบบบูรณาการเร่งระบายน้ำโดยทางอบจ.จะสนับสนุนการติดตั้งเครื่องสูบน้ำตามจุดที่เกิดปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำซากต่อไป
หกหกสิบสี่ตอนตายหกสิบสี่หวยออกหกสี่พอดีเลยหวยออกหกสี่พอดีวันนั้น
เรามองดูสไตล์แล้วก็อ่านสไตล์ ผมว่า
เอามามา
เป็นคนค่อนข้าง
เดินคู่
แรกอ่ะ แรกแต่ยี่สิบเก้า เบื้องต้นเนี่ยครับปัญหาเนี่ยก็คือน้ำท่วมขังครับเวลาน้ำท่วมที่นี่เนี่ย เวลาน้ำขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อย สี่ถึงห้า วันถึงจะลงนะครับเพราะว่าเส้นทางหลักของเราเนี่ยทางน้ำเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับ เอ่อจึงอยากให้ร่วมกันนะครับหลายๆหน่วยงานเพื่อจะแก้ปัญหาเส้นทางน้ำของเรานะครับเส้นทางน้ำเนี่ยระยะทางตั้งแต่เทพารักษ์ไปถึงสุขุมวิทเนี่ยอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า กิโล ในการบูรณาการร่วมกันอยากจะให้คลองเส้นนี้คลองบางพลีตำรุของเราเนี่ยครับกลับมาเป็นเส้นเลือดใหญ่ของคนบางพลีเหมือนเดิม เมื่อไหร่ที่คลองบางพลีคลองตำรุของเราเนี่ยมีปัญหาชาวบางพลีเราจะมีปัญหาถ้าเกิดแก้คลองนี้ได้ผมว่าปัญหาหลายอย่างคงจะหมดไปครับ
ซึ่งในตอนนี้ก็คือที่กองตำรวจนี่กองตำรวจก็คือในส่วนของอบตบางพลีก็เราก็ได้ร่วมกัน
ครับทาง
นะคะก็คือประสานงานประสานงานให้นะคะแล้วท่านก็ไปประสานงานต่อใช่ไหมคะคือลอกผักตบชวากันอยู่ในตอนนี้ใช่ไหมคะที่ให้น้ำมันเดินไปได้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ปัญหาคือตรงนี้อีกพื้นที่หนึ่งที่น้ำยังยังไหล
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด